สวัสดีครับ ดีเจเกระ เกษตรพอเพียง มาแล้วครับ กับการเลี้ยงกบ ในกระชัง กับการเลี้ยงกบในกระชัง ใส่ผักบุ้งให้เขาอยู่ นะครับ เลี้ยงกบเลี้ยงปลา ปลานิล แปลงเพศ ปลาหมอแปลงเพศ และยังมี หอยขม หอยขมเราเลี้ยงในกระชัง นะครับหอยขม อยู่กับ กบ เลี้ยงด้วยกันนะครับ ลงประมาณ ยังไม่ถึง2 อาทิตย์ ยังไม่ถึง2 อาทิตย์แต่ก็ออกลูกแล้ว ออกลูกแล้ว กบนะครับ ตัวใหญ่ๆ กบตัวใหญ่ๆ ให้อาหารเขา เขากินอาหาร เลี้ยงผสมผสานในบ่อเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น ปลานิล ปลาหมอนะฮะนิลแปลงเพศหมอแปลงเพศจะเป็น ทางด้านดุกอุย นะครับเราเลี้ยงในบ่อเดียวกันฮะ ส่วนกบนั้นจะ ไว้ในกระชัง หอยขม กบ เราอยู่ด้วยกันในกระชัง อันนี้ก็ขี้เหล็ก ขี้เหล็ก ยอดสวยๆตรุยละอละอ ยอดสวยๆตรุยละอละอ อันนี้ก็กบอีกกระชังหนึ่ง ใส่ทั้งกบทั้งหอยขม รวมกัน ครับบวก บ่อนี้ดุกอุยลงใหม่ พร้อม กบ มาอยู่ด้วยกันสำหรับบ่อนี้ เราเลี้ยงผสมผสานกันนะฮะ นั่นก็คือบวก แล้วก็ฟัก นะครับอยู่ด้วยกันอีก ก็เป็นการ ผสมผสาน ข้าว อินทรีย์นะครับข้าวอินทรีย์ เกษตรพอเพียงเกษตรยุคใหม่ เกษตรพอเพียงไรนาสวนผสม ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิป ต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับผม